การโคเคลอ ปูดาบลา กลับมาแล้วครับน้องพี่อยากจะมันเชิญทางนี้ไปด้วยกันเลยไป เปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูม มันทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมไม่เสียงดนตรี กำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูม งุดหงิดงุนงานหัวสมองฟุ้งซ่านเรามาฟังเพลงกันมันก็หายทันที รู้สึกแปลกไปยังไงก็ไม่รู้ จะขาดใจตายทำไมมีเพลงเขา อยากให้เธอ มาลองดู เปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูม เป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นใครไฮโซขี้เก่งหรือซิงมอเตอร์ไซค์รวยจนมาจากไหนและก็ไม่และก็ไม่
สวัสดีครับ
ปล่อยเด็กออกมาก็ดื้อกันอกหักรักคุดหรือโดนพุทธหลอกความเจ๋งรวยที่พูดชวนละมุนพอกันปวดหัวช่างมันไม่ต้องกินยามาฟังเพลงกันดีกว่า
ขอต้อนรับนะครับท่านคณะกรรมการท่านผู้บริหารและเพื่อนชาว KTC ทุกท่าน สู่งานแซ่บปาร์ตี้สองศูนย์หนึ่งสอง ผมวิชชี่แซ่บนัวครับผม
ดิฉันพี่หญิงใหญ่ค่ะ บางคนอาจจะนึกว่าเป็นราชนิกุลแน่นอนค่ะ ชั้นต่ำถึงต่ำที่สุด
ไว้
แห่งวัง KTC Distribution ค่ะ รับรองได้ว่า แซ่บซีดปรีดปลอดแตกอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห KTC KTC โอ้โหแหมแสดงว่าทุกคนพร้อมจะแซบกันแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญคุณกิติยาโตธนเกษมประธานกรรมการและคุณระเทียนศรีมงคลประธานเจ้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนขอเรียนเชิญบนเวที
ปีใหม่ที่ก้าวเข้ามาก็ขอให้พวกเราชาว KTC ทุกคนนะคะ มีความสุข มีความสนุกสุขสานสนุกสนานนะคะ แล้วก็แซ่บหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปีนี้เนี่ย ท่านกรรมการ ได้มีมติ ที่จะให้มีโบนัสพิเศษสำหรับคนที่มีการดำเนินงานที่ดี ครับก็ขอขอบคุณท่านกรรมการและพนักงาน KTC ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับแซ่บปาร์ตี้ครับ
สองครับ
ขอบคุณครับ
KTC KTC เอาแล้วครับ
และแน่นอนค่ะ รางวัลใหญ่สุดสำหรับแซ่บปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้ นั่นก็คือรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยวที่เราเลือกสถานที่ได้เอง มูลค่าเท่าไหร่นะคุณ
เก้าหมื่น บาทจะจับณวินาทีนี้ครับผม
นะ
ล้วงลึกๆนานๆ เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทแพ็กเกจที่คุณเลือกสถานที่ท่องเที่ยวเองได้เป็นของ คุณสันสนีเชื้อชูชาติแพ็กเกจท่องเที่ยว เก้าหมื่น บาทเธอคือผู้โชคดี ยินดีด้วย เสียงปรบมือต้อนรับดรพงศธรศิริโยธินและ KTC แบนด์
ขอบคุณครับ นกกระทัน ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
นักร้องน้องใหม่นะครับ คุณนเทียนครับปรบมือคุณนเทียนหน่อย คุณตูนเคดีสแลมและบิ๊กจ้านะครับ
One, two, three, four. เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ รัก จดจำจำกดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยว่าชื่อ ทางคนเราวอน ลอยเดียวกัน ไม่ว่าจะขอ เนื่องจากจิตใจ ความละมุนละไมจดจำไว้ในความทรงจำความต้องการในคำจดจำไว้ ให้กันไว้ของอีกและความรักของคนไทยจดจำไว้ตอนนี้ไป ถ้า ความรักชื่อ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกลาน ทั้งชอบว่าใคร
นะ
KTC KTC เออว่ะเออว่ะได้อารมณ์ว่ะได้อารมณ์ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับโจอี้บอยและสิงห์เหนือเสือใต้
เออ
วัยรุ่นขอเสียงหน่อย
น้อง
เธอสวยเสด็จก็มันถูกสเปคที่อดใจไม่ไหวน้องจ๋าหนทางมันเปลี่ยวก็เธอเดินคนเดียวให้พี่ไปส่งเอาไหมพี่จะขอการันตีจะเป็นสารถีให้เธอถึงที่ปลอดภัยจะไปโน่นไปนี่บอกพี่จะไปไหนขอเดินให้คนจะถามหน่อยเธอชื่ออะไรอะเฟซบุ๊กเธอมีไหมอะ
บอกมา
พินเธอจะมีไหมอะ
บอกพี่
วอทแอปมีหรือเปล่า
โอ้โห
เดินเข้ามาในงานเห็นสาวๆในงานนึกว่างานเก็บตัวกองประกวดมิสทีนไทยแลนด์
โอ้โห
บริษัทนี้คัดหน้าตาก่อนเข้าใช่ไหมครับ
โอ้โห
แน่นอนแน่นอน
เออแต่สวยจริงนะพี่
วันนี้เช้าไปเดินสยามมาไม่เจอคนน่ารักเลยครับ
ทำไมครับเฮีย
เพราะคนน่ารักเขาหนีมาอยู่นี่หมดครับผม
เฮ้ยเย้เย้เ
เย้เย้เย้
เอ้าเฮ้เย้เย้เย้
เอ้า
Play go
เฮ้ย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 
ถ้าฉันชอบเที่ยวอ่ะ
คิดหรือไง
ถ้าฉันรักใครอะ
เสียงดนตรี
เมื่อไรโดนจังหวะดีอันหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เฮเยเยเย เอ้าเฮเยเยเย I go crazy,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 I go crazy, I go crazy, I go crazy, crazy, crazy. เอาเป็นกุลสตรี
KTC ยังไหวส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียง KTC ที่อยากดูปามี่หน่อยเร็ว
ใจทำฉันเสียใจ ก็ความรัก ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า วันนี้ขอบคุณ KTC มาก ๆ เลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกคุณปามี่คงไม่ได้มาเจอในคืนนี้
อยากจะรักดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันมา ดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะรอจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่ รัง ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจเวียวไว้เต้นรัวคงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไรคอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนะเธอ ขอบคุณค่ะ ดูจากท่าเมื่อกี้แล้วนะคะดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสนั่นเป็นจิตใจที่สุดอย่าอายค่ะไม่มีอะไรเสียแล้วตอนนี้ทุกคนเห็นหมดแล้วค่ะ
และนี่คือทั้งหมดครับที่ปามี่มามอบความสุขให้กับเราเสียงปรบมือดังๆให้ปามี่ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ยอดมากเลยทีเดียว
ถูกต้องครับผม
ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหน
ใช่ครับผมขอเป็นตัวแทนกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว KTC ที่มาร่วมงานกันทุกท่านนะครับเสียงปรบมือดังๆเสียงแรกให้กับผู้บริหารใจดีของเราสุดแซ่บ เสียงปรบมือที่สองครับ เอช อาร์ อี อาร์ สุดยอดครับและเสียงปรบมือสุดแซ่บให้กับพวกเราทุกคน เอาละครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้าเราจะช่วยนำพา KTC ก้าวสู่อันดับหนึ่งด้วยกันนะครับและเราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพราะ
ค่ะ
KTC คือบ้านหลังเขาเรียกว่าที่อบอุ่นของเรานะครับในโอกาสวาระดีๆขึ้นปีใหม่ครับ
ใช่ค่ะ ขอให้ทุกคน Happy Lucky Years ขอบคุณและเดินทางกลับบ้านโดย
สวัสดิภาพครับเมาไม่ขับนะครับวันนี้วิชชี่และพี่หญิงใหญ่ลาไปก่อนครับขอบคุณแซ่บมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
เดินทางกลับบ้านดีๆ ขอบคุณดีเจดีเจกริดด้วย ขอบคุณมากๆครับ
เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตาย ปล่อยเธอไป